สวัสดีครับผมครูภูมิ ไฮ-สปีดนะครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการศรัทธาบารมีหลวงพ่อเพี้ยนนะครับก่อนอื่นเลยครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพจ Facebook นะครับครูภูมิพระเครื่องนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ครูภูมิ ไฮ-สปีดด้วยนะครับวันนี้ครับมีศิษย์พี่นะครับท่านหนึ่งนะครับที่ศรัทธานะครับในของวัตถุมงคลนะครับหลวงพ่อเพี้ยนเรานะครับก็เดี๋ยวจะให้พี่ท่านนี้นะครับได้แนะนำนะครับตัวเองนะครับเชิญครับ
ครับผมณัฐพลนะครับก็ ศรัทธาบารมีหลวงพ่อเพี้ยนนะครับเป็นลูกศิษย์ของท่านนะครับ
พี่ณัฐพลครับก็อยากจะสอบถามว่าเริ่มสนใจในตัววัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยนะครับตอนไหนครับ
ก็ตอนทำงานครับก็มาทำงานอยู่ที่เทคนิคเป็นครู
อ๋อ ครับ
ก็มีเพื่อนที่ทำงานนะครับเป็นรุ่นพี่เป็นอาจารย์ของเราเนี่ยเขาก็ชอบพระเครื่องอะไรอย่างนี้เขาก็มี
ครับ อ๋อ
หลายๆหลวงพ่อที่เขาชอบกันทีนี้เราก็เราก็
ครับ
อยากจะชอบ
อ๋อหลวงพ่อมั้ง
หลวงพ่อสักองค์หนึ่ง
อ่า
ก็เลยไม่รู้จะชอบหลวงพ่อไหนก็เลย
อ๋อ
ชอบหลวงพ่อเพี้ยนแล้วกันใกล้บ้านเราแล้วเราก็
อ๋อ อ๋อ ครับ
สมัยเป็นเด็กเราคุ้นเคยพ่อเราเคยพาไปไหว้ท่านไป เอา วัตถุมงคลของท่านเนี่ยไปแจกตามซองผ้าป่าอะไรสมัยนั้นนะครับ
อ่า อ๋อ อ๋อครับแล้วก็เข้าไปกราบไปพรมน้ำมนต์อะไรแบบนี้
ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราจะเล่นหลวงพ่อหนึ่งก็เราก็หลวงพ่อเพี้ยนแล้วกันใกล้บ้านเรา
อ่า อ๋อ ครับก็คือสรุปง่ายๆคือว่าถ้าเราสนใจอยากจะศึกษาในตัวของหลวงพ่อเพี้ยน
นั่นแหละครับ ครับ
เราก็เลยเริ่มศึกษาแบบจริงจังนะครับเริ่มเก็บวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนใช่ไหมฮะเล่าให้ฟังได้ไหมว่าในอดีตเนี่ยเราจำได้ไหมว่าเราเช่าบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนเนะครับเป็นรุ่นไหนฮะพอจะจำได้ไหมองค์แรกเลยที่แบบเราเช่าบูชาจากที่วัดหรือแบบลูกศิษย์อะไรเงี้ยครับ
ครับ อ่า ก็ องค์แรกเนี่ยก็คือ เราก็ไปต้องถามก่อนว่าเพื่อนเราพรรคพวกเราเนี่ย
ครับ
ว่าคนไหนเขา อยู่ใกล้ชิดกับหลวงพ่อเพี้ยน
อ๋อ
พอดีผมก็เป็นเพื่อนกับอาทิตย์
อ๋อครับ
ก็เลยต้องถามอาทิตย์แล้วเพราะเห็นอาทิตย์ให้เช่าบูชาใช่ไหมครับผมก็ไปถามอาทิตย์ก็เลยดูไลฟ์สดอาทิตย์ก็เหมามาเป็นถุงๆเลย
อ๋อ อ๋อ
ก็หลายหลายอันก็หลักร้อยไม่กี่ร้อยหรอกครับก็เหมาอาทิตย์มาครับ
ครับ อ๋อก็จะเป็นแบบเป็นพระย่อยๆก่อนแรกๆเนาะก็อาจจะแบบไม่ได้เป็นพระที่นิยมแต่พูดง่ายๆว่าทันหลวงพ่อเพี้ยนปลุกเสกแน่นอน
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ทันหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ตอนนั้นขอให้มีไว้ก่อน
ขอให้มีไว้ก่อนคือด้วยความหนึ่งเรายังไม่มีความรู้ใช่ไหมแต่ขอให้เป็นเหรียญเนี่ยเหรียญเป็นหน้าของหลวงพ่อก่อนจะ
ขอให้มีไว้ก่อน ไม่มีความรู้ครับ ขอให้เป็นของหลวงพ่อเพี้ยนคือโอเคเลย
อ๋อ อ๋อนะครับก็คืออันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบเราเช่าโดยที่ไม่รู้
ครับ ใช่ใช่ครับ
แต่ศรัทธาแล้วตอนนั้นศรัทธาแล้วพอเมื่อเราได้เช่ามาเนี่ยเกิด
ครับ
เหตุการณ์ใดบ้างหรือมีประสบการณ์กับหลวงพ่อเพี้ยนในเรื่องใดบ้างครับ พอเราเริ่มเช่ามาเริ่มศึกษามาสักพักหนึ่ง
ก็ประสบการณ์ก็ไม่ได้มีแบบเป็นจริงเป็นจังอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ครับ
แต่ว่าเราก็ไปไหนก็คล้องท่านไปด้วยเราอุ่นรู้สึกอุ่นใจสบายใจอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออุ่นใจ ครับ ทีนี้พอเราเริ่มเช่าย่อยๆมาแล้วเนี่ยโหแต่เห็นในถาดเนี่ยแบบ เพียบเลย อยาก
ค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บมาครับ
ค่อยๆเก็บใช่ไหมโอ้โหนะครับก็คือมีทุกรุ่นเลยนะครับตรงถาดเนี่ยก็คืออยากจะให้แนะนำไปทีละรุ่นได้ไหม
ครับได้ได้ได้
นะครับมาครับ เนาะแล้วก็จะเลียวกันนิดนึงนะครับอาจจะมีเสียงรอบข้างนะ <laughs> เอาเริ่มจากด้านนี้ก่อนนะครับ
เริ่ม ต้องเริ่มจากทางนี้ก่อนถ้า
อ๋อต้องเริ่มจากนี้ก่อนอ๋อนี่เป็น signature เนาะ
คือของแพงเนี่ยผมจะเริ่มจากเหรียญนี้
อ๋อครับอ๋อ
มน มนแดง
มนอ๋อมนแดง
ครับ
ครับผมมนมหากาฬนะครับลงยาแดงเนาะ
ครับ
ปี59นะขออนุญาต
ก็คือ
จับสักเหรียญหนึ่งเนาะ
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
ขออนุญาตสุ่มนะไม่รู้เหรียญเลขอะไรนะเผื่อจะเจอเลขเด็ดนี่ครับ
ได้ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญ พระหลักแรกๆที่ได้เช่ามาใช่ไหมเพราะ
ใช่ครับ
ว่าเป็นจากที่แบบจากพระย่อยแล้วก็พอเรา เริ่มเก็บเงินได้ก็จะ
ในหลักพันเหรียญแรกเลยครับ
หลักพันเหรียญแรกก็คือรุ่นมนมหาการเนาะนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลงยาแดงนะครับแล้วก็จะมีอะไรครับเป็นเจริญยศ
ครับ เจริญยศยอดขุนพล
อาจจะแบบ ยอดขุนพลนะครับที่อาจจะชอบส่วนตัวนะครับแล้วก็เป็น
ครับ
เหรียญชนะจน
ครับ
โอ้อันนี้มนยาแดงเลยเนาะพี่ไปแบบหมื่นกลางๆไปปลายเลยเนาะบางเลขเนี่ยเกือบ
ครับ
20,000 นะในช่วงที่พีคโอ้มีเลขเรียงด้วย
ผมมีเลขเรียงอะไรด้วยนะ มีเลขเรียง
อันนี้ไม่บอกแล้วกันถ้าใครสนใจนะครับก็ลองติดต่อพี่เขามาได้นะครับ
เลข ครับ
ก็มาลองดีลกันได้นะเผื่อจะจบราคากันได้นะแล้วก็มีเป็นยาน้ำเงินมนการยาน้ำเงินเนาะที่ลองลงมานะครับก็คือสาเหตุที่ชอบเนี่ยผมมองว่าก็คือที่เก็บยาแดงเพราะว่าหลวงพ่อเกิดมาอาทิตย์เนาะสีแดงด้วยใช่ไหม
ครับ ลูกชอบสีแดง
ลูกชอบสีแดงด้วยโอ้โห
ลูกชอบสีแดง
นะก็ถือว่าโอ้โหเอาไว้ให้ลูกใช่ไหมไม่ได้ให้
อ่า ครับของลูกทั้งนั้นเลย
<laughs> ของลูกไม่ใช่ลูกค้าใช่ไหมอันนี้ลูกจริงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นยาแดงเนาะอันหนึ่งอาจจะเหตุปัจจัยด้วยหนึ่งลูกชายชอบด้วยสีแดงแล้วก็หลวงพ่อเพี้ยนเราเนี่ยเกิด
ครับ ครับ ครับ
วันอาทิตย์ด้วยนะครับก็เป็นสีแดงครับมาดูด้านนี้บ้างด้านนี้ก็จะเป็นชุดหน้าทองคำครับเริ่มจากตรงไหนดีครับพี่ครับ
เริ่มจาก
เอาหน้าทองคำชุดแรกก่อนที่เราเช่ามาพอจะจำได้ไหมเอาแบบใกล้เคียงแล้วกันนะตรงนี้
อืม เหรียญ นี้เหรียญนี้เหรียญนี้ครับ
นี่นะครับโอ้เหรียญนี้เป็น
เหรียญนี้
ชนะจนนะครับที่เช่ามาชุดหน้าทองคำนะครับเป็นพระที่แบบหลักหมื่นแล้วนะตอนที่เช่ามานะครับเลขเด็ดด้วย
ครับ ครับ
ดูไว้ฮะเลขเด็ดนะฮะ
แต่เหรียญนี้เปลี่ยนมาหลายมือแล้วก็พี่ๆในกลุ่มเขาแบ่งมาให้
อ๋อน้องก็แบ่งกันมาเนาะโอ้นะครับเป็นเหรียญ
ครับ
ชนะจนหน้าทองคำนะตอนนี้มีอยู่ด้วยกันเฉพาะอันนี้นะไม่ลงยานะครับมีอยู่ด้วยกัน2 เหรียญนะครับ
ครับ สองเหรียญ
มาดูที่แบบชนะจนที่ลงยากันบ้างนะ
ลงยาก็
ลงยาก็มีลงยาแดงนะครับแล้วก็ลงยาน้ำเงินเนี่ยเหมือนจะล่าสุดเลยนะใช่ไหม
อ่า ต่อจากคลิปก่อน
คลิปก่อนคลิปที่แล้วเหรียญนี้นะครับขออนุญาตพูดนะโอ้โหต่อเหมือนแบบจังหวะดีมากเหรียญนี้มาจาก ครูส่องพระนะครับ
ครูส่องพระต่อกันเลยต่อกันเลยสมบัติผัดกันชม
ครูส่องพระทำคอนเทนต์ต่อกันเลย สมบัติพระกันชมครับนี่ครับบารมีหลวงพ่อนะใครว่า พระหลวงพ่อนะราคามีราคาทุกรุ่นนะครับแล้วก็แรงทุกรุ่นเหมือนกันนะเขาถึงได้บอกว่าต่อให้มีเงินเนาะก็ไม่หรือต่อให้ขายที่ดินมาก็ทำไมฮะไม่สามารถซื้อได้นะครับ
ครับ
ถ้าเงินไม่มากพอนะ
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเห็น
ใช่ไม่ค่อยเห็นครับเรื่องเหรียญลงยาหน้าทองคำก็ยาแดงด้วยเนี่ยยาแดงก็หายาก
ครับ
นะครับเป็นกรอบเงินโบราณเลขเด็ดนะครับเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่า ตัวเลขจะอยู่ในนี้
เรียกอะไรจำไม่ได้นะครับจำไม่ได้จำไม่ได้เดี๋ยวต้องส่องดู
จำไม่ได้ด้วยนะครับโอ้โห นะถ้าใครชอบนะครับลองมาจีบพี่เขาได้นะครับนะครับแล้วก็มาขอดูด้านล่างก่อนอันนั้นเดี๋ยวไว้ท้ายเนาะอันนี้จะเป็นอะไรฮะ
อันนี้เจริญพรบน
เจริญพรบนเนาะมีด้วยกัน2เหรียญหน้าทองคำนะครับแล้วก็มีอันนี้เป็นมนต์มหาการ
ครับ ครับ
หน้าทองคำนะฮะอันนี้เป็นอะไรครับเลด รุ่นอะไรฮะ
เลทชนะมารครับสร้างกำแพงโอ้โหเรียกรุ่นสร้างกำแพง
เลดชนะมารนะครับ รุ่นสร้างกำแพงนะครับเป็นเนื้อเงินนะฮะอันนี้ก็ให้ดูเนาะว่าโอ้โหนะครับ
ครับ ดูให้ดูต้องดูที่โค้ดจะไม่เหมือน
ต้องดูที่โค้ดโค้ดจะไม่เหมือนกันนี่ครับ อันนี้ก็
จะมีหลายหลายโค้ดลองดู
ลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับแล้วก็มาเป็นเหรียญเจริญพร90 ปีครับเป็นเนื้อ
เจริญพร
ยาแดงนะครับเนื้อเงินลงยาแดงหน้าทองนะครับจำนวนการสร้าง90
ยาแดงหน้าทอง
เหรียญเนาะเหรียญนี้
90 เหรียญ
เลขเด็ดคือเลขอะไรฮะ
เห็นไหมครับนะ
เห็นครับ85โอ้โหสวยนะยังจำเจ้าของห้างจำไม่ได้นะ
85 อ๋อ ไม่รู้เลยเลขไม่รู้เลขไม่รู้เลข
นะครับถือว่าสวยนะครับสวยเลยแหละนะครับอันนี้ของจริงเลยนะฮะ มาครับตัวถือว่าเป็นตัวท็อปนะตรงนี้นะเป็นอีกท็อปหนึ่งนี่ครับอันนี้คืออะไรฮะแนะนำหน่อยครับพี่ครับ
อันนี้ โอ้โห ครูภูมิแนะนำ <laughs> ครู
โอเคได้ครับอันนี้เป็นเหรียญชนะมารนะครับเขาเรียกชุดสร้างกำแพงใช่ไหม
ภูมิแนะนำ ครับ
นะครับจำนวนการสร้าง โอ้
189
189เนาะถ้าจำไม่ผิดนะ
อันนี้จะเป็นใครทำบุญ
ใช่
20,000
20,000ในสมัยนั้นนะ
ในสมัยนั้นนะ
ทำบุญนั้นแต่ตอนเนี้ยไม่ได้แล้ว20,000ถ้ามีก็แวะส่งมาได้นะครับ 20,000เนี่ย
ผมเบิ้ลให้เข้าตัว
เบิ้ลให้เท่าตัวบางทีอาจจะต้องคูณหลายคูณเลยนะหลายเท่าเลยนะเนี่ย
รับไม่อั้น <laughs>
นะเพราะว่าราคานะโอ้โหราคาค่อนข้างแรงนะครับถือว่า
ครับ
เป็นตัวรองท็อปแล้วกันตัวท็อปคือทองคำเราต้องพูดอย่างนี้ทองคำก็ยังหายากนะครับแต่นี่คือตัวรองท็อปนะครับไม้อันนึงครับถือว่าเป็น
ทองคำ
signature ของคลิปนี้นะครับเป็นทีเด็ดคลิปนี้คือ มี
มีดตัดหวาย
ดตัดหวายนะครับตัดหวายลูกนิมิตนะครับวัดแกงกฐินนะครับปี 4849 ช่วงปลายปีนะครับอันนี้อธิบายนะครับได้มายังไงครับบอกที่มาหน่อยว่าเรา
ใช่ใช่
เป็นเจ้าภาพ
พี่หมูแบ่งมา
อ๋ออันนี้พี่หมูแบ่งปันมาให้นะครับถือว่าเป็นlimited
พี่หมูแบ่ง
edition อีกรายการหนึ่งนะครับในคลิปนี้นะครับส่วนด้านบนด้านบนด้านหลังเรานะครับโอ้โหที่เราเห็นนี่คืออะไรฮะ
อันนี้เสื้อยันปี46
เดี๋ยว
20 ปีพอดี
อ๋อ20 ปีพอดีครับเป็นเสื้อยันปี46นะบางคนเรียกว่าในสมัยนั้นเขาบอกว่าเสื้อวินมอไซค์ของหลวงพ่อเพี้ยน
20 ปีพอดี อ๋อ
ครับจำนวนการสร้างนี่อาจจะไม่เยอะมาก
150 150 150ตัว
ประมาณ 150ตัวนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยน่าจะหลักพันกลางๆไปถึงค่อนหมื่นเนาะขึ้นอยู่สภาพด้วยนะแต่อันนี้องค์รวมก็คือว่า
ครับครับ
100% นะสมบูรณ์ 100% แล้วก็อีกอันนึงนะครับเป็นพยัญ คุมลูกนิมิตใช่ไหม
ใช่อันนี้ภูมิใจนำเสนอเลยอันนี้ครับ
นี่เป็นลูกนิมิตที่เท่าไหร่นะฮะ
ลูกนี้มีลูกที่สาม
ลูกที่3นะครับ
ก็จะมีลูกที่หนึ่งผู้ว่าลูกที่สองในอำเภอ
อืมครับผม
อันนี้ลูกที่สามผอโรงเรียนวัดบางพึ่ง
อ๋อในสมัยนั้นเนาะได้
หลวงพ่อเชิญ
หลวงพ่อเชิญอ๋อเชิญมาใช่ไหม
หลวงพ่อเชิญให้คือเขาคุมไว้อยู่แล้วเขาคุมไว้อยู่แล้วแล้วก็ให้เนี่ยแต่งชุดขาวไปดึงเปิด
อ๋อ อ๋อ ดึงออกดึงเปิดเป็นพิธีออกมาอย่างนี้
ครับนั่นแหละครับ
ก็ถือว่าเป็น ความภาคภูมิใจเนาะบางที
ครับก็จะมีพวกคราบน้ำมันคราบปิดทองของลูกนิมิตยังติดอยู่
อ่าอ่า โอ้ก็ถือว่าเป็น signature ของจริงอะเป็นความภาคภูมิใจของเราเนาะเพราะว่าบางทีอย่างเงี้ยเรื่องราวอย่างที่บอกว่าแต่ละคนแต่ละคลิปเราจะมี story ที่ไม่เหมือนกันนะครับแตกต่างกันออกไปเนาะเนี่ยไม่ได้หวือหวาในเรื่องของประสบการณ์ใช่ไหมฮะแต่ คล้องแล้วอุ่นใจใช่ไหม
ครับที่จริงก็มีแต่ถ้าจะเล่าไปมันจะดูแบบตลกอะไรเงี้ยมันเหมือนแต่ว่ามันก็จริงๆนะบางทีแต่ว่ามันเล่าไปมันจะดูแบบ
มีหลวงพ่อ อ๋อ เออ อ๋อ
แม่งตลกเออ
ลองดู เผื่อลูกศิษย์อาจจะเจอเคสเดียวกันมันบางทีอาจเราอาจจะเจอแบบแบบเราก็เจอมาเหมือนกันอะไรอย่างนี้
เออเออ อ่ะผมมีอยู่สองเคสแล้วกันถ้าอย่างนั้นผมไปทำงาน
อ่า อ๋อครับผม
นี่แหละก็จะมีปัญหา เขาก็ว่าระเบียบแบบนี้ผมก็ว่ามันต้องระเบียบแบบนี้
ครับ
เขา14คน14คนน่ะ
อืม
ไม่เห็นด้วยกับผม
อ๋อครับผม
ผมมาคนเดียวบอกว่าเนี่ยผมอ่านระเบียบราชกิจจามาต้องดำเนินการตามนี้ผมก็อ้างราชกิจจา
อ๋อระเบียบอ่าอ่าอ่า อ่า อ่าครับครับ
ต้องตามนี้แต่เขาอีก14คนนะเขาไม่เห็นด้วยกับผม
อ่าไม่ยึดตามระเบียบอ่า
มายึดหลักเกณฑ์
อ่าครับผม
แต่เขาก็มีเหตุผลของเขา
อ่าครับ
ผมก็โอ้โห14เราหนึ่งอ่ะ
อ่า
ถ้าคนเถียงกันน่ะ 14คนต่อหนึ่งคนน่ะ
ใช่ใช่เราก็ต้องโดนอยู่แล้วใช่ไหม
ยังไงเราแย่แน่น่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ผมเอาชนะมานี่เหรียญนี้เลยครับเนี่ย
เหรียญนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใส่กระเป๋าแล้วเราไปคนเดียวเฮ้ยเราเป็นยอดขุนพลแล้วกัน
อ๋อครับผม
ผมก็ ห้อยไปสองเหรียญใส่กระเป๋าเสื้อไปสองเหรียญ
อ่า ครับ
ก็ไปเจรจากันตั้งแต่บ่ายโมงจน5 โมงเย็นนะครับเจรจากันผมก็นำเสนออะไรของผมไปนะครับไม่ได้เชิงทะเลาะกันนะก็คือเอาเหตุผลมาเอาคุยกันอ่ะ
อ๋อ อ่าครับผม ครับเราใช่ครับใช่
สุดท้าย14คนต้องยอมผม
อ๋อเพราะว่าอาจพูดง่ายๆเรานำเสนอด้วยเหตุผลด้วยแล้วก็อาจจะ
ใช่ใช่
เพราะงั้นของแบบนี้มองไม่เห็นเนาะหลวงพ่ออาจจะช่วยด้วยเนาะ
แต่ผมไปผมอุ่นใจเลยผมอะไปคนเดียว
ใช่ พก ใช่พกไปก็คือชนะมารกับยอดขุนพลใช่ไหมใช่
ยอดขุนพลเพราะผมคนเดียวไงไปสู้กับอีก14 คน
ใช่ เราต้องไปสู้รบใช่ไหมฮะแต่จริงๆเรามองกันที่เราคุยกันเรื่องงานเหตุผลเรื่องงานมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเนาะทีนี้แบบว่าแต่นี้มันก็สุดท้ายก็ไหลลื่นและผ่านไปด้วยดีใช่ไหมอ่าแล้วก็อีกเคสหนึ่งที่บอก
นะครับ ครับ ครับงานอย่างเดียว ครับ อีกเคสหนึ่งก็คือผมสอบบรรจุ
อืม
ครูนั่นแหละสอบบรรจุครูก็ตอนนั้นนะครับก็
อ๋อครับผม
ก็ บนองค์พ่อวิษณุกรรมที่เทคนิค
ครับ
ขอให้สอบได้
ครับ
ขอให้สอบได้ก็สอบได้จริงๆ
ครับ
แต่ว่าสอบได้ลำดับไกลมาก
อืม
ลำดับ
เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ เรียกหรือเปล่านะเรียกบรรจุหรือเปล่า
มีทั้งหมด 270คนผมได้ประมาณ217
อืม ก็
ประวัติศาสตร์การเรียกเนี่ยไม่เกิน120
อืม
ไม่เกิน <laughs> ไม่เกิน
ใช่ครับ จากที่เราเคยศึกษามาเนาะ
ก็เป็น10 ปีที่มีการดึงบัญชีมาไม่เกิน120อะ
ใช่ อ่าเรียกมาอืม ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ50-60
อ๋อครับ
ผมก็โอ้โหเรียบร้อยแล้ว
เราก็ทำใจแล้วว่าโอ๊ยไม่ถึงเราแน่เนาะ
ทำใจมันเป็นไปไม่ได้ยังมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าประวัติศาสตร์มันเป็นมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องดู
เออใช่มันยากใช่ ใช่ใช่
ทีนี้ผมก็โอ้โห ไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ไหวแล้ว
อืม
ก็ขอบคุณ องค์พระวิษณุที่ โดนบันดาลให้ผมสอบติดแล้ว
อาครับ
แต่เราอยู่ไม่ไหวแล้วผมก็ไปหาหลวงพ่อเพี้ยนเลยหลวงพ่อเพี้ยนผมช่วยผมหน่อยครับ
ครับ
ผมอาจจะบนไม่ครบว่า
อืม
<laughs> ให้ผมสอบติดอย่างเดียว
<chuckles> อืออืม
ผมอาจจะบนไม่ครบนั่นแหละครับให้หลวงพ่อเพี้ยนช่วย
คือเราไปก็แบบไปที่วัดแล้วก็บอกบนให้เรียกบรรจุอะไรงี้ใช่ไหมอืม
ใช่บนหลวงพ่อเพี้ยนอ่ะ
พอผ่านจากตรงนั้นมาประมาณกี่วันจำได้ไหมประมาณ
ประมาณสักเป็นเดือนอยู่สักเดือนเดือนนึงนี่แหละครับประมาณสักเดือนนึงอ่ะ
เป็นเดือน อืม
แล้วก็เรียกหมดบัญชีเลย
เออมันก็เลยแบบว่าทีนี้มันก็ทำให้เราแบบโอ้โฮ
ขนลุกเลยครับเนี่ยขนลุกเลย
ใช่ <chuckles>
<laughs> อยู่ดีเรียกหมด
มันก็ทำให้เราศรัทธาอย่างที่บอกว่า
ใช่ใช่ครับ
แบบไอ้ของแบบนี้เราต้องเจอกับตัวเองเนาะมันก็เลยจะทำให้แบบเราศรัทธา
ครับ
มากขึ้นไปอะไรเงี้ย โอเคนะครับก็พี่นะครับณัฐพลก็เล่าเรื่องนะครับประสบการณ์ต่างๆนะให้ทาง FC ได้ฟังเยอะพอสมควรก็ก่อนจะปิดคลิปนะครับก็ให้พี่ ฝากเกี่ยวกับมีเผื่อมีธุรกิจส่วนตัวก็ลองฝากกันได้ครับอ่า
ก็ ไม่เชิงว่าเป็นธุรกิจเพื่อนแล้วกันเป็นธุรกิจเพื่อนแล้วกันนะครับ
อ่าครับผม ครับ
ก็มี บริษัทรับเหมานะครับก็คือ ห้างหุ้นส่วนจำกัดกิ่งไซเจเนอริ่งนะครับก็ รับเหมาทั่วทุกอย่างครับทุกอย่าง
อืม
แล้วก็ โดยเฉพาะเกี่ยวกับงานโรงเรียนนะ
อ๋องานโรงเรียน
ก็คือบางทีโรงเรียนประถมโรงเรียนมัธยมเขาอาจจะไม่มีครูที่ ทำปลสี่อะไรอย่างเงี้ยก็
อ๋อครับ
สกิดผมได้ผมทำให้ฟรีทุกโรงเรียนเลยอันนี้ประกาศเลยนะครับก็ผมช่วยโรงเรียน
อ๋อ อ๋อประกาศ อ๋อ
ทำให้ฟรีจะซ่อมแซมอะไรบางทีออกปลสี่เองอาจจะไม่ถูกอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ผมยินดีทำให้
ก็จะมีเหมือนเป็น life coach ให้ด้วยใช่ไหม
อ่า เดี๋ยวผมทำให้เลยแล้วก็ไปปรับแปลงอ่ะ
ทำให้เลย รับรองครับผมว่าคลิปนี้ไม่ได้สนใจพระแล้วน่าจะสนใจปลสี่
แล้วผมก็ทำให้เขตสองผมว่าแทบทั้งนั้นเกือบทุกโรงเรียนนะครับ
อ๋อนะครับโอ้โหนี่ครับตัวจริงฮะ
ครับ
ต้องเรียกเขาอีกทางหนึ่งว่าเจ้าพ่อปลสี่นะครับ <laughs> นะครับ
เอาไม่ถึงขนาดนั้นครับไม่ถึงขนาดนั้น
ครับผมเดี๋ยวขึ้นหน้าคลิปเลยปกคลิปเลยนะเจ้าพ่อปลสี่เดี๋ยวทุกคนจะได้วิ่งมาที่นี่
ครับ
<laughs> ครับผม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ
ครับผม
ร้านของเพื่อนนะครับก็คือ เปิดร้านห้องอาหารอะไรครับอยู่สระแก้วครับชื่อร้านสำราญลพบุรีครับ
อืม อ๋อร้านสำราญลพบุรีนะครับ
ข้างร้านหนวด
ครับอ๋อข้างร้านหนวด
ครับ
อยู่แถวๆบริเวณวงเวียนสระแก้ว
ครับ ครับโรงเรียนสระแก้วครับ
อ่า ครับผม ครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับพี่ณัฐพลมากนะครับนะครับก็
ครับ นะครับ
EP หน้านะครับจะไป หาลูกศิษย์นะครับพี่ท่านใดนะครับเกี่ยวกับศรัทธาบารมีหลวงพ่อเพี้ยนนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็วันนี้ครับลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ
เพิ่งมาเดี๋ยวผมมีของให้ก่อนเดี๋ยวมีของให้มีของให้ของให้
อ๋อมีของให้ด้วยโอ้โอ้เอามาก่อนจะลาครับ
ของให้
โอ้โห เป็นอะไรครับเป็นปกใบปลสี่ป่ะ
เออใช่
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
เปิดร้านครูภูมิอาจจะยัง
อ๋อ โอ้โห
ไม่มีอ่ะเดี๋ยวผม
โอเคครับโอ้ขอบคุณมากครับโอ้วันนี้ครับก็เป็น
นะครับ ครับ
ร้านนะครับเป็นแผ่นป้ายนะครับ
ครับ
ของหลวงพ่อเพี้ยนครับโอ้โห
ครับทันท่าน
ทันหลวงพ่อเสกโอ้ขอบคุณมากครับ
ทันอะไรนะครับ ครับ
ครับวันนี้ก็เราไลฟ์ปิดคลิปกันแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
<laughs> ก็วันนี้ขอบคุณพี่มากครับขอบคุณครับลาสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ